เอาตอนนี้กำลังพายุแม่ ไปกวดโควิดเนาะ เออตรวจโควิด ไปดิหุ่นเอาไปนั่งหนาหุ่นจะไปตรวจโควิดนะ
มันจะเป็นตู้นั่งผู้เดียว
อ่า
มานั่ง
เพราะว่าคือสูมีร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามพี่กวดคุณนั่งคุณนั่งคุณเห็นป่ะ
นะ
นั่งคุณแต่ว่า
นั่งนี่เลย
เอานั่งนี่โอเค
มันขาดแป๊บนึง
เอานั่งถามไหม ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะเมื่อแม่ไปตรวจโควิด เป็นจะได้ตื่นเต้นอยู่ปะ ฮะ ตื่นเต้นอยู่ปะจะตรวจโควิด
ชื่ออย่างนะ
ซื้อหันเลยบ่เห็นบ่บ่มีบ่
นาง ลั่นเหรอ
แม่นแม่นแม่น
นามสกุลเลย
บนเพิ่นบ่ได้ใส่นะก็บ่ใส่ก็ได้ที่บอก
อ๋อดีเอ
อ่า
บ้านโพนนะ
บ้านโพนเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก
สุขุมมา
สุขุมา เคยไปบ่ บ่บ่เคยไปก็บ่ฮู้แล้วกัน เคยไปเคยไปบ้านผู้บ่
เคยเคยไปที่เดียว
น่ะ แต่มาเคยไปแต่สิฮอดเมืองเขาเลยเด้ซะ
นี่มา
อืม
สักยา สักเข็มนะ
สอง
สองเข็มเลย
เอ่อสักอ่าวัคซีน
สักอย่างเลย
ฮะ
สักไม่อย่างเลย
จอห์นสันเนาะแม่นบ่
โดยจอห์นสันเอนิก้า
อ่าแอตแอตตาเซเนกาบ่ตะบิด
เข็มสอง เออ มาเสริม
อืม
มา
ครับๆ
ผู้นี้มันในบ้านผู้ซอย
โอ
เพราะว่าป้าเราลุกลุกยางบ่ได้นะ
้
แล้วซอยกับ
อาๆๆ
ป้าขน้อยยางบ่ได้ ยังบ่ได้เทื่อเพิ่นเจ็ดสิบปลายแล้วเด้ เจ็ดสิบปลายแล้ว
อืมนั่นแหละเดี๋ยวสิไปเนาะ
เด้อ
สิหลายกว่าแม่นิดหนึ่งนะครับ
เด้อ
อายุยืนเติบ เอาแม็กออกมานี่ แนวแนวแง่ดังวะ
โดยแล้วก็
เอาแง่ดังเอาแม็กออก
รักยาไหม
ฮะ
รักยาไหม
มาซักยาแง่ดังก่อนแล้วไปเคยเหรอ เจอหัวละซัก เอาแม็กออกยัง แง่ดังกันนะ
ขออนุญาตได้แย่ดังเลยครับ เงี้ยหน้าขึ้นน้อยนึง
เงยหน้าคือเงยหน้าขึ้นฟ้า
เออเลย
ใจจริงนะ จะมีอะไรเงี้ย
โอเค นั่งถามแป๊บนึงจ้ะ
โอ้ย น้ำตาแตก โอ้ยเนาะ ข่อยก็เคยกันข่อยน้ำตาแตกคือกัน อันนี้ดอกแง่เขาเลือกผีตายโอ้
โอ้โหใช้เสานะคุณนอนยิงเนาะ เสาเสาเข็มใหญ่ขนาดเนาะ
อยู่ไส
เดบิวสปานะ
โอ้ง่ายไปอยู่
โดย สงสัยมือกล้องมันได้ใส่ได้นี่สงสัยรู้เรื่องเฮ็ดเวียกที่บอกสั่งทุกคือที่บ่นี่
แม่นนะ
ไม่ได้ก็ว่าเมื่อยแม่นบ่
บ่ขึ้นวะ
เราหาแป๊บนึงจ้ะ
วิธีกวด วิธีกวดโควิดเนาะถ้ามันติดเจอสองขีดแม่นบ่
โดยมันนะครับ
โอ้กำลังแล่นไหลมาขีดหนึ่ง โอ้ขีดเดียวแน่นอนขีดเดียวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองขีดบ่วิดกันนะไผแต่ว่าอยู่นำกันนี่ โอ้ยจะแดงขึ้นนะจะแดงขึ้นนะ
บ่เป็นหยังครับ
บ่มีที่คือบินเนาะ บ่มีนะ
ถามแป๊บนึง